สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วจ๋า
โอเลี้ยง
แก้วจ๋า
สวัสดีครับ
แก้วจ๋า สวัสดีครับ โอเลี้ยง
เอ๊ะ
<laughs> แก้วจ๋า
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เอ๊ะ นก
อีทนก นก นกพูดได้เหรอ นกพูดได้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ